มีไม่มีพรีเมียมอ่าแต่ถ้าเป็นยุคเมื่อก่อนอาจจะใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ
โอ้ทุกวันนี้ ทุกวันเนี้ยได้ละ
ปิกอัพ Suhr ดีไหมครับพอดีซื้อ Fender มาเขา เขาเปลี่ยนมาเปลี่ยนกับตัวดีกว่า เปลี่ยนกับ
Suhr รุ่นไหนครับผม
อ๋อเปลี่ยนกลับดีไหมอ่า อ่าใช่
ไป
แต่รู้สึกว่าเสียงดีอ่า
อืม
เขาไม่ได้บอก
Suhr มันจะใหญ่ ครับ Suhr ปกติก็คือ Suhr ถ้าเป็นเทียบกันมันเป็น
อืม
Suhr ของเขาเสียงจะใหญ่กว่า Fender หมดทุกรุ่น
อืม
ใหญ่และแรงกว่า อ่าครับผมในในด้านในด้านความแรงกันถ้าคุณชอบแรงๆชอบหนาหนาหนักหนักๆหน่อยก็
อือ
Suhr เอาอยู่ครับผม single coil เขาก็หนากว่า Fender และแต่เล่นครับผม แต่ถ้าเอาเป็นเสียง
อือ
original เดิมก็เอา Fender ดีกว่าครับ
อืม
อืม
อืมนั่นแหละ
แต่ก็ปิก
ทั้ง
ปิกอัพ Suhr Suhr มันแพงกว่าใช่ปะ ถ้าเทียบราคา
แพงครับแพงครับใช่ครับ
ก็ถอด Suhr แล้วไปซื้อปิกอัพ Fender ได้ ขาย Suhr
<laughs>
ไม่ถ้าถ้าไม่เทียบนะ
คือ <coughs> คืออย่างนี้ <coughs> ปิกอัพ Suhr เนี่ย มันเป็นปิกอัพที่ผมว่าเหมือนคล้ายๆ Seymour ห <coughs> มายถึงว่าใส่หาอะไรมันก็เป็นเสียงนั้นแต่แต่ว่า แต่เสียงของ Suhr เนี่ย มัน มันมีความทันสมัยกว่าของ Seymour
อืม
Seymour เนี่ยถ้าจะเป็นคนคนรุ่นเก่าหน่อยก็อาจจะชอบมันมีความเบลอเบลอฉ่ำ
ครับ
เป็นมัว
ฉ่ำฉ่ำฉ่ำเบอร์เบอร์เล่นแล้วแฉะอะไรเงี้ยเล่นแล้วแฉะมากเหยียบเสียงแตกแล้วแฉะฉ่ำอะไรเงี้ยแต่ว่า Suhr เนี่ยมันจะมีมันมีความเด้งเด้งหลอกๆของมันน่ะ มีความทแวงเร่งดอกหลอกหลอกหลอกของมันซึ่งเป็นแบบมันน่ะ <coughs> ซึ่ง คนที่เล่นไม่เก่งอ่ะจะชอบเพราะว่าดีดนิดเดียวมันปัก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 แบบ นึกออกก็เลยนึกออกมันเหมือน
เหมือนเราคิดนะ
<coughs> มันเหมือนกับ Seymour นี่เหมือนกับอ่า อ่าประมาณแบบ หมอนวดรุ่นหมอนวดรุ่นเก่า นึกออกปะเคยแบบสมบุกสมบันเว้ยกูกูแบบ ออกไปออกงานได้ออกไปเล่นออกไปเล่นแล้วคนชินไปขึ้น
เออ
stage อะไรเงี้ยได้แต่ว่า
ครับ
<coughs> พอไอพอซัวพอ Suhr เนี่ยเล่นอยู่บ้านเพราะแต่ขึ้น stage สู้ Seymour ไม่ได้
อืม
<coughs> อันนี้ที่ที่ผมที่ผมเคยลองนะที่เคยลองแล้วก็เคยสัมผัสแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นแฟนคลับอะไรขนาดนั้นนะ <coughs> Suhr เนี่ยเล่นเล่นที่บ้านเพราะกว่า Seymour แต่ว่าขึ้น stage
อืม
Seymour มันชินมีความชินกว่า แต่ถ้าเกิดจะให้กว้างกว่าก็คืออย่างที่บอยบอกก็คือ Fender ดีกว่า มันจะกลางกว่าแล้วก็เสียงกลางจะพุ่งกว่า
อืม
มีความเป็นโน้ตออกมากว่าอืม
เออ ครับในในในสิ่งที่ผมเคยในงานที่ผมเคยได้ทำนะเบนก็คือ Suhr ผมยอมรับในความคิดของจอห์นเซอร์ครับผมแกต่อยอดก็คือในสิ่งที่ใครไม่เคยคิดครับผมในเรื่องแม่เหล็กลวดนี่ไม่ไม่มีอะไรครับลวดคล้ายๆกันหมดครับแต่ว่าแม่เหล็กของเซอร์ครับผมโอ้โหแน่มากครับจอห์นเซอร์แกแกคิดออกมา
อือฮึ อืม
ครับแท่งเล็กแต่ว่ากำลังสูงมหาศาลมากครับผม
อืม
อืม ในในกระบอกกันเป็นถ้าถ้าเทียบกันน่ะเหมือนเท็กซัสเหมือนเหมือนตระกูล Fender เขาจะทำเหมือนยาวกว่านะ
อืมอืม
อ่าแต่ของ
อืม
John Suhr อยู่ในเล็กอยู่เล็กแต่ว่าหมุดอาจจะใหญ่กว่านิดหนึ่งครับผมแต่ของแกสั้นครับผมแต่อัดเข้าไปโอ้โหครับแรงมาก
อืม
อึ้งเลยครับว่า
อืม
ของแกสั้นแต่อัด
แกทำได้ยังไงไหม
<laughs> ของแกสั้นแต่อัดเข้าไป
อ่าครับก็คือก็ว่าแกเป็นนักออกแบบเหมือนครับเป็นเพราะตอนแกอยู่
แน่น
Fender เหมือนครับแกพัฒนาช่วงที่ว่าเออช่วง Fender พัฒนา John Suhr ก็ออกแบบอยู่หลายตัวเหมือนกันนั่นนะพอแกไปทำของแกก็คือหลุดโลกไปเลย อืม เออยอมรับยอมรับเรื่องเทคโนโลยีนะเป็นก็คือเขาก็ไม่ได้ขายความเป็นวินเทจอยู่แล้วเซอร์
อืมอืมใช่
อืมใช่ใช่
เออเออเออครับ ของแกสั้นครับผมแต่
<coughs> โอเค
เอาทำไมยศ